กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง ALO test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับเรื่องของข้อดีข้อเสียของการพักโทษนะพอดีมีเพื่อนๆนะครับหลายท่านสอบถามมาว่านะครับแฟนหนูติดคุกสองปีทำพักโทษได้ไหมแฟนหนูติดคุกสามปีทำพักโทษได้ไหมนะครับข้อความลักษณะแบบนี้นะครับเรียกว่าหลั่งไหลพลั่งพลูนะครับเข้ามาในนะครับคอมเมนต์ของช่องผมนะครับดังนั้นผมก็เลยตัดสินใจนะครับอยู่ประมาณสองปีกับสามเดือนนะครับว่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมาแฮ่นะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆในเรื่องนี้นะครับว่าข้อดีข้อเสียของการทำพักโทษมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับนะไม่ใช่ว่ามันมีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะครับมันมีเงื่อนไขมันมีพันธสัญญาปีศาจอยู่นะครับนะเพื่อนๆอย่าได้นะครับไว้ใจอย่าได้ชะล่าใจนะครับอาจตกหลุมพรางนะครับนะดังนั้นเรามาฟังกันนะครับว่าข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับสำหรับการทำพักโทษนะครับมันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่านะครับเราต้องติดคุกมาแล้วสองในสามของโทษที่เหลืออยู่นะเพื่อนๆฟังอาจจะงงนะครับนะสองในสามของโทษที่เหลืออยู่หรือโทษที่เหลืออยู่นะครับต้องไม่มากกว่าหนึ่งในสามของโทษทั้งหมดนะฟังถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะงงนะอาจจะด่าผมว่ามึงพูดอะไรของมึงวะหนึ่งในสอง สองในสามความหมายเดียวกันนะครับโทษที่เหลืออยู่นะครับหนึ่งในสามก็คือนะครับสมมุติว่าเราติดคุกสามปีเราต้องเหลือโทษอยู่หนึ่งปีนะหรือจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่าสองในสามอันเดียวกันนะครับโทษสามปีก็คือจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีนะมันก็จะเหลือเท่ากับหนึ่งปีเหมือนกันนะครับนะแต่พูดไปพูดมาเพื่อให้เพื่อนๆได้สับสนนะรวมถึงตัวผมเองก็เริ่มสับสนนะครับนะทีนี้นะครับเมื่อเราเข้าหลักเกณฑ์เข้าเงื่อนไขแล้วเราก็สามารถทำพักโทษได้นะส่วนมากนะครับเงื่อนไขก็จะเป็นความผิดครั้งแรกนะครับนะเป็นนักโทษนะครับนะที่มีความประพฤติดีนะครับไม่ทำผิดกฎระเบียบของเรือนจำนะครับนะแล้วก็มีหลักเกณฑ์อื่นๆนะครับอย่างเช่นมีที่อยู่อาศัยชัดเจนนะครับมีผู้อุปการะนะผู้อุปการะก็ต้องมีอาชีพสุจริตนะและก็เป็นผู้ที่มีสติสตังสมประกอบนะนี่คือหลักๆเลยนะครับนะหลังจากนั้นเราก็ยื่นเรื่องทำพักโทษนะครับทีนี้นะครับสำหรับคำถามที่เพื่อนๆถามมาว่านะครับนะสองปีสามปีควรทำพักโทษไหมในความคิดของตัวกระผมเองนะครับผมไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสองปีสามปีเนี่ยนะครับกว่าเพื่อนๆจะได้ทำพักโทษนะครับสมมุติว่าโทษสามปีนะครับเพื่อนๆก็ต้องติดคุกไปแล้วสองปีถึงจะได้ทำพักโทษดังนั้นมันเหลือโทษอีกแค่ปีเดียวนะครับนะ การสะสมวันลดโทษการได้รับอภัยโทษนะครับนะเผลอๆนะเพื่อนๆยังไม่ทำพักโทษเพื่อนๆก็ได้ปล่อยก่อนนะดังนั้นนะครับโทษสองปีสามปีผมไม่แนะนำให้ทำอันนี้ในความคิดส่วนตัวผมนะครับเพื่อนๆอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านะครับการทำพักโทษเนี่ยมันมีข้อเสียตรงไหนครับมันมีพันธสัญญาผูกพันนะเราต้องไปรายงานตัวเราต้องใส่กำไลข้อเท้า อี เอ็ม นะครับนะจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยมาตรวจสอบคอยมาสอบถามนะครับนะดังนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นพันธสัญญามันเป็นข้อผูกมัดนะครับที่เราต้องนะครับทำกับกรมราชทัณฑ์ทำกับกรมคุมประพฤตินะดังนั้นนะครับเวลาเราพักโทษออกมานะครับเราจะไปประกอบอาชีพนะครับใส่กำไลข้อเท้านะครับจะไปสมัครงานก็ลำบากนะจะออกจากเคหสถานก็ลำบากนะครับการที่เราจะทำพักโทษนะครับเวลาเราแจ้งนะครับตอนที่เขาทำสืบเสาะว่าเราจะกลับมาอยู่ที่บ้านใดบ้านหนึ่งนะครับเราต้องอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะครับจนกว่าเราจะพ้นการพักโทษนะสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะมาอยู่ที่หมู่บ้านหินดีดนะแม้แต่หินยังดีดนะครับนะ วันหนึ่งวันใดนะครับเราอยากไปต่างจังหวัดเราอยากไปทำงานที่อื่นหรือว่าเราอยากไปหาเพื่อนอยากไปเยี่ยมเพื่อนนะครับที่ไม่ใช่คนละแวกแถวหมู่บ้านเราก็ไม่ได้นะครับนะเกินเวลาที่เขากำหนดก็ไม่ได้นะครับมันจะมีสัญญาณเตือนจะมีเจ้าหน้าที่โทรมาหานะทีนี้นะครับเวลาเราพักโทษออกมาเนี่ยถ้าหากเราไปพลาดนะครับทำความผิดซ้ำโทษที่เราพักไว้เนี่ยจะถูกนำไปรวมนะครับกับโทษที่เรากระทำขึ้นมาใหม่นะแล้วส่วนมากนะครับคนที่ทำพักโทษออกมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้ประกันตัวนะดังนั้นนะครับเวลาเราพักโทษออกมาแล้วเราไปเสพยาเราไปขายยาปุ๊บนะครับพอเราไปถูกจับ นะไม่ได้ประกันตัวแถมเรายังเพิ่มโทษนะครับที่เราพักไว้และที่สำคัญนะครับเราก็จะโดนมาตราที่เกี่ยวกับความผิดซ้ำซากนะครับไม่เข็ดหลาบนะครับเพิ่มโทษหนึ่งในสองถ้าเป็นคดีลักษณะเดียวกันถ้าเป็นคดีคนละลักษณะก็เพิ่มโทษหนึ่งในสามนะคดีลักษณะเดียวกันยังไงครับอย่างเช่นยาชนยานะเราพักโทษคดีจำหน่ายมาเราไปเสพยาลักษณะแบบนี้นะครับก็เพิ่มโทษหนึ่งในสองแต่ถ้าเราพักโทษคดียาออกมาแล้วเราไปทำร้ายร่างกายคนอื่นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่านะครับคดีที่ไม่ใช่ลักษณะเดียวกันนะครับก็จะเพิ่มโทษหนึ่งในสามนะ ทีนี้นะครับถ้ารวมทั้งโทษที่พักไว้นะครับรวมทั้งคดีที่เกิดขึ้นใหม่รวมทั้งนะครับความผิดซ้ำซากไม่เข็ดหลาบนะครับมันก็จะกลายเป็นพะโล้เลยนะครับนะรับโทษกันไม่หวาดไม่ไหวนะดังนั้นโทษน้อยๆเนี่ยนะครับให้อดใจรอสักนิดนึงนะครับสองปีสามปีนะครับนะติดเต็มที่ก็ประมาณนะครับสองปีเศษๆนะครับถ้าโชคดีนะครับมีอภัยมาสักสองลูกนะครับนะสองปีติดเต็มที่เลยไม่เกินปีปลายๆนะครับนะปีแปดเดือนนะปีหกเดือนด้วยซ้ำนะครับบางคนนะครับนะดังนั้นนะครับโทษน้อยๆนะครับกว่าที่เราจะเข้าเงื่อนไขนะครับมันก็เกือบจะพ้นโทษแล้วนะครับคนที่ทำพักโทษนะครับส่วนมากก็จะเป็นคนที่โทษประมาณ สี่ห้า ปีขึ้นไปนะครับนะมันจะเข้าเงื่อนไขและระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับสำหรับการทำพักโทษนะครับนะทีนี้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะถามว่านะครับการพักโทษไม่มีข้อดีเลยเหรอข้อดีมีเยอะแยะนะครับนะถ้าเราทำตามเงื่อนไขตามข้อกำหนดเขาได้นะครับอย่างเช่นนะครับเราได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกก่อนที่เราจะครบกำหนดนะการพ้นโทษนะเราได้ออกมาอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักนะและที่สำคัญนะครับบางคนเขามีธุรกิจนะครับนะมีกิจการนะครับเขาก็ได้มาสานต่อกิจการเขาในกรณีที่เขามีธุรกิจอยู่ในบ้านนะครับนะทำธุรกิจขนาดใหญ่นะหรือว่ามีกิจการครอบครัวนะครับนะเวลาเขาไปติดคุกนานๆนะครับกิจการอาจจะสะดุดนะเวลาเขาทำพักโทษออกมาเขาก็ได้สานต่อกิจการเขา ดังนั้นนะครับเรื่องของการทำพักโทษนะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปพิจารณานะครับนะประกอบการตัดสินใจผมก็เพียงนำมาเล่าให้ฟังเฉยๆและสิ่งที่ผมแนะนำคือนะครับคนที่โทษน้อยๆนะครับนะผมอยากให้อดใจรอเพราะว่าอะไรครับเวลาเราพ้นโทษตามกำหนดนะอย่างเช่นปล่อยอภัยมาหรือว่าปล่อยชนป้ายมานะครับโทษสองปีสามปีเรามีใบบริสุทธิ์ออกมานะครับเวลาเราจะไปสมัครงานหรือว่าไปทำงานที่อื่นมันจะสะดวกสบายเราไม่ต้องถูกติดตามเราไม่ต้องใส่กำไลข้อเท้านะครับการเริ่มต้นชีวิตใหม่มันง่ายนะครับกว่าคนที่ทำพักโทษออกมาใส่กำไลข้อเท้าต้องไปรายงานตัวออกจากเคหสถานไม่ได้ออกไปต่างพื้นที่ไม่ได้ถ้าเราพ้นโทษตามกำหนดนะครับแล้วเรามีใบบริสุทธิ์ออกมาเราจะไปไหนก็ได้นะครับนะไปเริ่มต้นใหม่ตรงไหนก็ได้เฮ้ยแถวบ้านเรายาเยอะนะชุมชนที่เราอยู่นะครับมีแต่ยาเสพติดเราก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่มียาเสพติดที่ไม่รู้จักใครนะครับนะทำมาหากินสุจริตมันก็เริ่มต้นใหม่ได้ดีกว่านะการกลับมาอยู่ในชุมชนเดิมนะครับเจอเพื่อนกลุ่มเดิมใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆนะครับคนที่เล่นยาผมเชื่อว่าหลายคนคงเข้าใจคำพูดผมนะครับนะการที่เราเจอยาเสพติดเจอเพื่อนกลุ่มเก่าๆเจอบรรยากาศเก่าๆนะครับสำหรับคนเล่นยานะครับสายเสพผมเชื่อว่ามันยากที่จะอดใจได้ดังนั้นนะครับเวลาเราอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่บางทีเราก็ต้องเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนอาชีพนะครับนะเริ่มต้นมุ่งมั่นในชีวิตใหม่นั่นเองนะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะเข้าใจเจตนารมณ์ที่ผมนำคลิปนี้มาเล่าให้ฟังไม่ใช่ว่าห้ามเพื่อนๆทำพักโทษนะครับแต่ผมพูดถึงความเหมาะสมในความคิดของผมนะครับส่วนเพื่อนๆจะนะครับตัดสินใจยังไงอันนี้ก็เคารพการตัดสินใจของเพื่อนๆเช่นกันนะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม